วันนี้เรามาต่อเอ่อต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่มีน้องถามว่าให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเอ่อเกี่ยวกับงานพยาบาลที่โรงพยาบาลอังกฤษอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเอ่อเล่าต่อเลยนะคะ ก็คือคนที่เป็นพลเมืองอะไรเงี้ยเป็น citizen ไปแล้ว หรือว่าแต่งงานตามสามีมาย้ายตามครอบครัวมา หรือว่าเกิดที่นี่อะไรเงี้ยก็จะได้สิทธิ์เข้าทำงานเอ่อ สมัครงานโรงพยาบาล หรือว่าทำงานเกี่ยวกับ healthcare worker ในคลินิกโรงพยาบาล home care home resident surgery คลินิกต่างๆอะไรเงี้ยได้ง่ายกว่ากับการที่ไม่ใช่พลเมือง เพราะว่าเขาก็จะสงวนงานไว้ให้กับพลเมืองเป็นเป็นแล้วก็คนยุโรปอะค่ะส่วนใหญ่จึงไม่ค่อยเห็นพยาบาลต่างชาติที่แบบว่า โดยเฉพาะคนไทยเนาะมามาทางสายเอเจนซี่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มาสอบ license สอบ ไอเอล เตรียมตัวได้ตามเลเวลแล้ว แล้วก็ เอ็น เอช เอส ก็คือเอ่อ National Health Service ถ้าเป็นบ้านเราก็คือแบบเหมือนกระทรวงสาธารณสุขอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือ เอ็น เอช เอส นั่นเองก็คือมาตรฐานของเขา เพราะว่าพยาบาลแต่ละ แต่ละฟังก์ชันเนี่ยค่ะเขาจะถูกจำแนกใหญ่ๆก่อน นั่นคือว่าทำไมเอ๊ะทำไมมันถึง ยากจังอะไรเงี้ยที่จะเข้ามาเป็นพยาบาล ยู เค อะไรเงี้ยในในในหลาย ๆ ประเทศที่เราฟังจากเพื่อนๆต่างชาติที่เขามาจากหลาย ๆ ชาตินะเขาก็บอกเลยบอกเป็นคำเดียวกันเลยว่า เออ มันยุ่งยากจริงๆที่นี่ เพราะว่า เอ่ออย่างเช่นเขาเขาได้รับ PIN number มาแล้วนะคะ หลายคนที่ทำงานกับเราโดยเฉพาะห้องผ่าตัด เพราะว่าห้องผ่าตัดมันใช้ทักษะทักษะ skill สูงแล้วก็ประสบการณ์อะไรเงี้ย หลายคนค่ะได้ PIN number แล้วทำงานไปสักสองสามเดือนไม่ผ่านโปรเขานะ จาก อาร์ เอ็น ถูกลดตำแหน่งมาเป็นผู้ช่วยพยาบาลอะไรเงี้ย ซึ่งเขาก็ต้องจำยอมอะค่ะทำจนจบ contract ของเขาอาจจะ contract มาได้วีซ่ามา สอง ปีเขาก็ผู้ช่วยพยาบาลยัน สอง ปี จนทั้งจนกระทั่งเขากลับไปประเทศเขาอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยก็คือ ก็คือจะเห็นว่ามันไม่ใช่ยากเฉพาะตอนเข้ามาค่ะ มันยากแม้กระทั่งตอนทำงานแล้วทำงานไปสักระยะถูกประเมินเงี้ย ว่าคุณทำงานได้ตามเอ่อตามมาตรฐานที่เขากำหนดไหมอะไรเงี้ยค่ะถ้าถ้าไม่ได้ ก็คือโดนลดตำแหน่งเฉยๆเห็นๆเลยอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ยังก็เลยแบบ เออ เราก็ เห็นมากับตาหลายคนเราก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากให้น้องๆรู้สึกว่า เอ่อถ้าถ้าคุณยังสอบ license ยู เค ไม่ได้ หรือว่าทำไมไม่ได้เป็น อาร์ เอ็น ฉันเป็น อาร์ เอ็น มาจากเมืองไทยนะอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งจบปริญญาโท อาร์ เอ็น ที่เมืองไทยนะคะ อย่างน้องน้องที่หลายคนที่เรารู้จักเราก็ให้คำปรึกษาให้เทคนิค แนะนำนิดหน่อยอะหลายคนก็จบปริญญาโท nurse จากเมืองไทยนะคะ เป็น nurse specialist มาจากเมืองไทย ปัจจุบันนี้หลายคนก็ยังอยู่ในตำแหน่งผู้ช่วยพยาบาล เพราะว่าเราไม่สามารถแบบ เทียบวุฒิของเขาได้โดยตรงอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ เดี๋ยวจะมี guideline นิดหน่อยมาแนะนำเนาะเทคนิคว่าเอ้เราจะทำยังไงอะไร อะไรดีไหมอะไรเงี้ย แต่ถ้าเราไม่มายไม่ซีเรียสเกี่ยวกับว่าเออเราต้องเป็น อาร์ เอ็น หน้าอะไรเงี้ย มันก็มีช่องทางหลายช่องทางค่ะ ที่คุณจะไต่ระดับขึ้นไปจนคุณเป็น อาร์ เอ็น หรือเป็น Specialist Nurse หรือว่า Manager Nurse ในอนาคตได้ไม่ยาก วันนี้เราทำไดอะแกรมนะคะ เป็นข้อมูลสำหรับอีกช่องทางหนึ่งสำหรับพยาบาล คนที่อยากทำงานพยาบาลในอังกฤษที่เป็นพลเมืองแล้ว หรือว่าเคยเป็นพยาบาลวิชาชีพที่เมืองไทยมาก่อน แล้วก็อยากทำงานโรงพยาบาลโดยการที่ไม่ไม่อยากเทียบวุฒิเพราะว่ามันอาจจะรอหรือใช้เวลานาน บางคนก็อยากได้งานแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถเริ่มที่ตำแหน่งผู้ช่วยพยาบาลได้เลย อันนี้เป็นเทคนิคพิเศษเลยนะคะ ที่พี่เจเอาประสบการณ์จริงอะมาแนะนำแล้วก็ทำเป็นไดอะแกรมออกมาว่าคุณจะเเป็น guideline ว่าคุณจะไต่ระดับยังไงขึ้นไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็ อันนี้จะเป็นกระข้อมูลนะคะที่พี่เจสรุปออกมาเพื่อให้น้องๆเข้าใจนี่เป็นอีกช่องทางหนึ่งสำหรับพยาบาล ที่ต้องการเริ่มจากการเป็นผู้ช่วยพยาบาลใน ยู เค แล้วเรียนไต่ระดับขึ้นไปนะคะ มันนอกจากมันจะทำให้เราได้ความมั่นใจในการทำงาน แล้วก็เป็นที่ไว้ใจกับทีมงาน อันนี้เป็นข้อแนะนำเลยค่ะ เป็นเทคนิคพิเศษที่พี่เจอยากแนะนำจริง ๆ ค่ะ แล้วคุณจะมีความรู้สึกว่าคุณทำงานด้วยความมั่นใจ โดยที่ไม่กดดันกับเพื่อนร่วมงาน คุณควรจะเรียนในเวอร์ชั่นของเขาจะมีความสุขมากในการทำงาน อันนี้อันนี้รับรอง เช่น ถ้าเป็นผู้ช่วยพยาบาลก็จะเริ่มมาจากตรงนี้เลยค่ะ เอช ซี เอ ก็คือ Healthcare Assistant นะคะ เริ่มจาก band สอง ก็จะทำ Qualify ที่เป็น เอ็น วี คิว เอ็น วี คิว เป็น Nation Vocational เอ่อ Qualification นะคะของอวิชาชีพ ระดับ สอง ขึ้นไป ก็จะไต่ระดับขึ้นมา band สามนะคะ band สี่ แล้วก็ band ห้า ถ้าเรียงลงมาเลยก็คืออย่างเช่นวอร์ดกับห้องผ่าตัดใช่ไหมคะวอร์ดก็จะเป็น อาร์ เอ็น วิชาชีพ Register Nurse ส่วนห้องผ่าตัดเขาจะเรียก โอ ดี พี อันนี้เขาจะเรียนเฉพาะทางเกี่ยวกับการทำงานปฏิบัติการห้องผ่าตัดโดยตรงค่ะเนี่ย พอไต่ระดับอันนี้ระดับ สี่ band สี่ band สี่ เขาจะเรียก เอ พี Practitioner Assistant Practitioner ส่วนห้องผ่าตัดก็จะเป็น Assistant Theater Practitioner นะคะ อันนี้คือ band สี่ ก็ต้องเรียน เอ็น วี คิว Level สี่ ผู้ช่วยผู้ปฏิบัติการทางทางทางห้องผ่าตัดอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น band สามก็ลำดับลงมาใช่ป่ะคะ เอช ซี เอ ก็คือ Healthcare Assistant ส่วนห้องผ่าตัดก็เป็น ที เอส ดับเบิลยู Theater Support Worker ก็จะเริ่มจากตำแหน่งนี้เลยค่ะ ก็จะเรียน เอ็น วี คิว Level สาม นะคะ ผู้ช่วยพยาบาล จนอันนี้ลำดับเริ่มต้นก็คือ band สอง หรือผู้ที่แบบว่ายังไม่มี Qualify ใด ๆ เลย เขาจะเรียก Trainee ก็จะได้ band หนึ่ง band สอง จนกว่าจะได้รับการพิจารณาเพื่อให้เรียน เอ็น วี คิว แล้วไต่ระดับขึ้นไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหมายเหตุนะคะว่าอักษรย่อต่างๆ คือแปลว่าอะไรอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ต้องรีบนะคะ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จในงานใน ยู เค โดยเฉพาะการทำงาน มันไม่ได้ มันไม่ได้สวยงามอย่างที่ทุกคนคิด ต้องใช้ความพยายามแล้วก็เรียนรู้ไปกับเขาค่ะ เป็นทางออกที่ดีที่สุด